สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ที่นอร์เวย์ 12 องศา แล้วก็มีแดดด้วยนะคะ อากาศดีมากๆเลย ที่นอร์เวย์ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม <laughs> เรามีความสุขนะคะ ลูกแครอทก็มีความสุขดูสิคะ ออกมา <laughs> เล่นที่สนามหญ้านะคะ <laughs> อยู่ประเทศเมืองหนาวนะคะ แดดคือเป็นอะไรที่สำคัญกับพวกเรามากๆเลย เพราะว่าคือเราจะได้แดดแค่ช่วงหน้าร้อนนะคะ 3 เดือน แล้วก็ไม่ใช่ว่า 3 เดือนนี้จะมีแดดทุกวันนะ <laughs> นี่นะคะว่าทำไมต่างชาติเวลาที่ไปประเทศไทยนะคะ หรือประเทศเมืองร้อนก็ชอบนอนอาบแดดได้ทั้งวัน เพราะว่าเราต้องการนะคะ <laughs> ก็เหมือนกับที่เรามาจากประเทศเมืองร้อนนะ เราก็อยากจะเห็นหิมะ สัมผัสหิมะประมาณนั้นนะคะ <laughs> ประเทศเมืองหนาวก็ต้องการแดด โอ้ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ดีใจสุดๆนะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะสว่างเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าก็แจ่มใสแบบนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศที่สวนหลังบ้านนะ นอกจากเรามี นี่ เหมียวเหมียวครับ เหมียวเหมียวครับ ทักทาย ทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้ว เพื่อน เพื่อนๆชมว่าเหมียวเหมียวน่ารักนะคะ เหมียวหันมาหน่อยแล้ว มา ทักทายเพื่อนๆของมาม่าหน่อย เนี่ยค่ะ โอ้ 12 องศา บรรยากาศดีมากนะ เราจะนั่ง <laughs> รับวิตามินดี ที่สวนหลังบ้าน ก็คิดว่าจะไปเดินเล่นในป่านะคะ แถวบ้านนะคะ หมู่บ้านก็จะมีป่าเยอะมาก เพราะว่าอยู่นอกเมืองนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ กิจวัตรของคนประเทศเมืองหนาวนะ ถ้าอากาศดีก็จะไปเดินเล่นนะคะ <laughs> เจอกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะ <laughs> Ha det! Ha det! มาแล้ว